สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota Yaris นะครับสำหรับคันนี้มาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ครบชุดเลยนะครับ เซตนี้งบเบาๆนะฮะติดตั้ง sub bass 10 นิ้วนะครับ 2 ดอก ทำการสร้างตู้ขึ้นมานะครับ ซ้ายและขวานะครับ เป็นตู้หลอดนะฮะเป็นตู้งานสร้างนะครับ ตัวนี้ พร้อมกับใส่ลำโพงนะครับ 10 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ไว้คู่นะฮะหุ้มหนังนะครับ เก็บงานเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมกับตะแกรงคาดเลสนะฮะแบบนี้ฮะ ใน Toyota นะครับ Yaris นะครับทำได้สำหรับรถแฮชแบ็กรุ่นเดียวกันนะครับทำได้เลยนะครับ ก็ลงลำโพงใหม่นะครับ ทั้งหมด 4 ประตูเลยนะครับ Head Unit ก็เป็น Android ครับผม ติดตามมาด้วย pre นะครับ7 band นะครับ เป็นตัวปรับปรุงสัญญาณเสียงนะครับ ตัวนี้ Power 2 ตัว4 Channel นะครับ คุมประตูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ sub bass ด้วย Power Class D ครับผม อยู่ใต้เบาะทั้งหมดเลยนะครับ จากค่าย ADS นะครับตัวนี้ฮะ หนึ่งตัวครับ การเข้ารูปนะครับ สามารถเปิดเก็บยางอะไหล่ได้นะครับ ทำการแดมประตูนะฮะเพื่อลงลำโพงเสียงกลาง 6 นิ้วนะฮะ ครับ นี่เป็น4 Channel นะครับ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นนั้นคือ Class D นะฝั่งโน้นฮะ เป็นค่าย ADS นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ Platinum X ครับผม ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ใช้ รถสไตล์แฮชแบ็กนะครับ 5 ประตูนะครับ แบบนี้สนใจทำตู้นะฮะเป็น ตู้ปิดก็ได้ตู้เปิดก็ได้นะครับ ในรถของท่านสไตล์นี้นะครับ ก็ดูนะครับ งานที่ได้ออกมาประมาณนี้เลยครับผม ถ้าตู้เปิดก็จะกว้างกว่านี้นะฮะแต่ก็ ถ้าเป็นตู้ปิดนะครับเราจะได้พื้นที่ที่ใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของพลังเบสไม่ต่างกันนะครับ ยังคงปรับเบาะพับเบาะด้านหลังได้คงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะพับได้นะครับ นี่ฮะพับลงไปเลยนะฮะ เราจะเห็นว่าด้านหลังก็เก็บงานนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงครับเราเลือกใช้โทนสีดำนะครับ แต่เก็บงานเรียบร้อยนะครับ สามารถพับเบาะ เหมือนเดิมได้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ หรือช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ